สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์เคลือบเงานะคะรถยนต์นะคะรถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้งานได้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบหัวสเปรย์อย่างนี้นะคะ ลูกค้าอุ้ยทุกคนอย่างนี้เลยนะคะใครที่สนใจนะคะตัวนี้นะคะขนาด 500 ml นะคะ ลูกค้ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คือใช้งานได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ราคาหลักๆเลยคือป้องกันรังสี UV จากแสงแดดนะคะ เคลือบสีรถให้เงางามอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนกำจัดคราบมูลนกทุกคนได้ดีมาก หลักๆเลยนะคะ ทุกคนและระดับน้ำด้วยตัวนี้นะ ทุกคนใครที่ฝนตกทุกคนฝนตกแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เอาตัวนี้ไปเคลือบได้เลยนะคะใครที่ล้างรถมาแล้วก็สามารถมาจัดขวดนี้ได้เลยนะคะ ราคาปกติ 250 บาท วันนี้พี่เด่นคลิปนี้จ่ายเพียงแค่ขวดละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาจิ้มตรงนี้ได้เลยตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่จุใจมากทุกคนขวดหนึ่งนี่คือใช้งานได้แบบหลายเดือนเลยนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมากดสั่งซื้อกันนะคะ